คุณภัทรกรมีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อม อ่า
ข้อเข่าเสื่อมค่ะ
ข้อเข่าเสื่อม อันนี้ใครเป็นคนบอกครับ
เอ่อคุณสิทธิชัยจิตอารีอยู่นครศรีธรรมราช
ไปหาคุณหมอก่อนป่ะครับ
อ๋อตอนนั้นไปหาคุณหมอค่ะรักษาทั่วหมดแล้ว
มันอาการเริ่มต้นเป็นยังไงครับ
ปวดปวดมากปวดแล้วก็ร้อน
ข้างเดียวหรือสองข้าง
ข้างเดียวข้างนี้
ข้างเดียว
ข้างซ้าย
จากล้มหรือกระแทกหรืออะไรไหม
ไม่ไม่ได้ล้มยืนมาก เพราะเพราะเมื่อก่อนเปิดร้านอาหารอยู่ที่พัทยา
ยืนมาก ถ้ายืนก็น่าจะปวดสองข้างไหมครับอาจารย์ครับ ปกติ
อืมเพราะว่าข้างนี้จะใช้มากกว่าจะยืนจะยืนขายขายอาหารอ่ะข้างเนี้ยจะลงมากกว่า
ทิ้งน้ำหนัก
ใช่
ค่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าลงน้ำหนักไว้ขาไหน โดยปกติเขาจะให้ยืนสองข้างเท่ากันไม่ให้ลงน้ำหนักข้างใดข้างหนึ่งอะนะฮะ
อ๋อ อ่าอ่าฮะ อ่าฮะแต่เวลายืนขายท่ามันจะต้องเอียงเหรอฮะ
ไม่ใช่บางทีอ่ะเรา ของขายดีๆหยิบเยอะๆเงี้ยเราก็ถ้าถ้าข้างนี้แล้วมันสบาย ก็คือว่าแต่ใช้ข้างเนี้ยมากกว่า
อืม คือเป็นจุดหมุน อ่าแต่ถนัดเนี่ยคือถนัด
ใช่ เวลาเราหมุนเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราหยิบนี่หยิบนี่หันมาข้างเนี้ยจะจะต้องเรารับน้ำหนักไว้เลย
ใช้บ่อย
ใช่
แล้วยังไงฮะ พอเจ็บแรกๆก็
เจ็บแรกๆก็ไปซื้อยามาทาน ชุดทีนี้ก็มันไม่ได้มันแสบกระเพาะเป็นคือว่ายาชุดตามร้านเนี่ยกินมากไม่ได้
อ๋อใช้ยาชุดนะฮะ
คราวนี้ก็หั่นมาไม่ หั่นมาไปรักษาที่มูลนิธิไทยกรุณา
ครับ
กินสมุนไพร
อืม
กินอยู่สองเดือนน้ำหนักเก้าสิบสองกิโล ไม่ได้แล้วต้องหยุด
จากเดิมเท่าไหร่
จากเดิมแปดสิบ
กินยาสมุนไพรก็ไม่หาย
ไม่หาย
แล้วต้องทำยังไงให้คุณหมอบอกไหมครับ
คุณหมอบอกว่าห้ามยืนนานๆห้ามนั่งยองแล้วก็ห้ามขี่จักรยานห้ามทำอะไรที่กิจกรรมเกี่ยวกับข้าวเยอะๆอะ แล้วถ้าไม่หายต้องไปผ่าตัด
เปลี่ยนข้อ
เปลี่ยนเปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยนอะไรไม่ไม่รู้เขาบอกต้องไปเปลี่ยน
แล้วเขาบอกไหมว่าเจ็บไหม ค่าใช้จ่ายเป็นยังไง
แสนสองเขาบอกบอกงั้นไม่เอาหรอก
แสนสองเอง
จ้ะ ตอนนี้แถวบ้านเขาก็ไปผ่ากัน
<laughs> แสนสองแล้วคุณหมอบอกไหมการันตีไหมฮะว่าจะหาย
เขาบอกว่าบางคนถ้าแพ้ แพ้ที่ว่าที่เขาเอาไปใส่ให้ไหมอ่ะ
อ๋อรับไม่ได้
รับไม่ได้ก็คือว่าจะเป็นรุนแรง
อ่าเนื้อเยื่อมันไม่รับกันอ่า
คือว่าจะรุนแรงมากเขาว่างี้
เออต้องเสียอีกสองแสน
ทีนี้ ฉันก็มาคิดว่าไม่เอาแล้วค่ะสมุนไพรกิน ทีนี้ก็มีเมื่อเดือน อะไรตุลาคุณแม่เป็นมะเร็ง คุณแม่ไอ
ตุลาที่ผ่านมา
ค่ะคุณแม่เป็นคุณแม่อายุแปดสิบ
ครับ
เป็นมะเร็งที่ม้ามแล้วก็ลามไปต่อมน้ำเหลือง
อืม
ทีนี้คุณทิติชัยเนี่ยเขาแนะนำให้คุณตุกัญญาที่สิงห์บุรีกินทีนี้ เขาเขาเป็นมะเร็งมดลูก
ครับ
ทีนี้เขาเขากินแล้วเขาดีขึ้น
อืม
จากที่ว่าต้องตายแน่ๆต้องตายแน่ๆเขากินเขาชื่อเจผ้าเขาเป็นเป็นดองกับบ้านฉันนี่แหละ
อืม อ่า
ทีนี้ก็ เขาก็เห็นแม่ฉันนะเป็นเยอะ ไปรักษาราชบุรี ไปหมดทุกที่แหละที่ไหนที่ว่าหายฉันก็พากันไปอ่ะ
อ่า
หมอบอกว่าเอากลับบ้านไปเถอะเขาก็เรียกเขาเจ้าไข้สันหลังเสร็จเขาบอกเขาเป็นมะเร็งเขาก็เรียกลูกเข้าไป เขาบอกเอายายกลับบ้านไปเลยนะ ยังไงยังไงยายก็ต้องตายแน่ๆแหละเขาว่างี้รักษาไม่หายแล้ว
โอ้
นี่ก็ เจ๊ยาเขาก็ฝากกระปุกหนึ่งสีเขียว
ไอสูตรสีเขียวอะนะ
นั่นแหละสีเขียวนั่นแหละฉันก็ฉันน่ะไม่เคยรู้เรื่องกับเขาหรอกพอฉันไปทำแต่งานน้องสาวก็เอาให้กินกินสิบสองวันไอ้ก้อนที่เท่าลูกมะพร้าวเนี่ยอันนี้เรื่องจริงเลยนะ
ก้อนอะไร
ก้อนม้ามที่มันใหญ่อ่ะ
อ๋อมันก็จะบวมออกมา
มันเต็มท้องแม่ฉันเลยแม่ฉันจะตัวเล็กๆเต็มเลยแล้วก็ลุกไม่ได้เดินไม่ได้
เออ
เดินไม่ได้เลยใจใจเป็นเพิกตลอดทีนี้ลูกๆก็
เออ
ก็เอาให้กินน้องสาวฉันให้กินไปสิบสองวัน
ครับ
เช้า เช้าซี่เย็นซี่ เขาให้กินนะนะแล้วก็พอพอได้ห้าวันก็เช้าซ่องเย็นซ่อง
อืม
พอสิบสองวันนี้ไปตรวจที่ราชบุรีเขาก็ถามว่ายาย ยายไปทำอะไรมามันถึงได้แห้งฉันสั่งแม่ฉันไปว่าแม่ห้ามบอกหมอเด็ดขาดนะว่ากินแบบเนี้ยเดี๋ยวหมอเขาจะแอนตี้พอหมอนะเขาจะไม่ค่อยให้กิน เขาจะแบบนี้เลยฉันสั่งแม่ไปเลยแม่แม่ก็กินยาคุณหมอนั่นแหละ
อ่ะแล้วทำไมคุณพี่ถึงเชื่อตอนแรกว่าจะช่วยได้
จะ ไม่ได้เชื่อฉันไม่รู้
แต่สิบสองวันผ่านไปถึงเห็น
ถึงเห็นไงเอ๊ะมันดีนี่หว่าแม่แม่เหรอแม่ก็เดินได้หุงข้าวแกงนี่เลี้ยงแถว แม่ฉันจะเป็นคนขยันมาก
เออ ครับ
อายุแปดสิบนะแต่หุงข้าวเขาจะกินไม่กินชูรสไม่กินอะไรพวกเนี้ยแกงเขาจะแกงเองหุงข้าวจะหุงหม้อเตาถ่านเขาจะไม่กินหม้อไฟฟ้า
อืม อืม โอ้อยู่ตั้งแปดสิบแล้วเพิ่งมาเป็นมะเร็งก็โอเคนะฮะของคุณแม่ทำไมอาการมันดีขึ้นฮะจากจากคนที่เป็นม้ามโตจากมะเร็ง
ครับ
นะฮะผมก็ไม่เคยเห็นมะเร็งที่ตัดที่ม้าม
ก็เป็นก้อนเนื้อสิ่งแปลกปลอมที่เกิดขึ้นในร่างกายนะครับ
อืมอืม
มันเราไม่ได้เกิดมากับมันหรอก
ครับ
แต่วันดีคืนดีมันก็มีเซลล์ซึ่งผ่าเหล่าผ่ากอแล้วมันก็ขยายตัวมากกว่าเซลล์อื่นในร่างกายมันก็กลายเป็นก้อนเนื้อนะอาจารย์เรื่องตรงนี้
อืม
เราก็ต้องจัดการกับมันโดยใช้ระบบภูมิภูมิต้านทานของเรา
ครับ
แคปซูลสีเขียวนะครับเท่าเท่าที่ฟังอยู่ก็คือเช้าสี่เม็ด
อืม
ตอนเย็นอีกสี่เม็ด
สี่เม็ด
ก็แปดเม็ดมันก็มีปริมาณมากพอ ก็สามารถออกฤทธิ์ได้รุนแรงพอที่จะไปสร้างเม็ดเลือดขาว นะฮะสร้างเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
ครับ
ให้จัดการกับสิ่งแปลกปลอมนั้นเพราะขนาดของก้อนเนื้อมันก็จะเล็กลง
ที่หมู่บ้านท่านกำลังฮือฮาบีมนี่มากเลยเข้า
ครับ
อ๋อจังหวัดอะไรฮะ
เพราะว่า กาญจนบุรี
กาญจนบุรี
เพราะว่าเข้ามาเยี่ยมกันเพราะจะเป็นชาวบ้านอะ
ครับ
ใครบ้านไหนเจ็บก็จะไปเยี่ยมมีของไปเยี่ยมอะไรเงี้ย
อำเภออะไรอำเภออะไรฮะ
อำเภอห้วยกระเจ้า
ห้วยกระเจ้าอ่าฮะ
หมู่บ้านเขาดินซ้อที่กันดารที่สุด
เขารีสอร์ทอ่า
ครับ
แล้วคุณคุณแม่ตอนนี้เป็นยังไงครับ
ประเทศ ตอนนี้เขาก็ดีขึ้นอ่ะเขาดีแล้ว
จากการทานไปทั้งหมดตอนนี้
ตอนนี้ก็วันนั้นไปเอามาอีกสามทั้งหมดก็ห้าแล้วแหละแต่ยังไม่หมดนะห้ายังไม่หมดยังอยู่อีกช่อง
ห้าขวด ทานไปห้าขวด
สามขวด
สามขวด
สามขวด ผลดีขึ้น
ดีขึ้น น้าใส่อาบน้ำเองได้เลยไม่ต้องอุ้มไม่ต้องใส่แผ่นเพิกเลย
หมอบอกว่าไปทานอะไรมา
สี่สิบห้าวัน
แล้วตรวจแล้วเป็นไงบ้าง
หมอบอกว่ายายยายไปทำอะไรมา ก็กินยาที่แล้วยาหมอให้แต่ยาบำรุงนะ ไม่รู้ว่ากินแค่นี้แหละฉันสั่งว่าห้ามบอกเด็ดขาด เพราะเดี๋ยวเขาสั่งให้หยุดไง
อ๋อกลัวหมอกลัวหมอเอ็ดอืม
ก็เอาเขาดุฉันเคยโดนแล้ว
อ๋อ กลัวหมอเหรอ
ไม่ใช่กลัวแล้วพอเขาดุแล้วเราก็ใจไม่ดีท่านบอกเขาถามว่าไปกินอะไรมาอ๋อไปมูลนิธิไทยกรุณาไปกินสมุนไพรมา
ก็ดุเอา
อุ้ยอย่ากินนะ กินไม่ได้นะ
อ๋อ
อะไรเขาก็บอกอย่างนี้ไง
อืมอืม
อันนี้ว่าสั่งแม่ไปเลยแล้วเมื่อวันที่ วันที่ยี่สิบ เดือนที่แล้วก็ไป ไปอีกหมอเขาหมอเขาก็เครียดเพราะฉันจะต้องเข้าไปอยู่กับหมอประจำหมอว่ามันเป็นยังไงนะมันมันหายไปไหนนะเขาก็ว่าอย่างนี้หมอ
ไปตรวจ ไม่ต้องคีโมไม่ต้องอะไร
ไม่ยังไม่ได้ทำเพราะมันระยะแรกแต่ว่าอายุแปดสิบสิบแล้วอะ
แปดสิบเอง
แปดสิบ
เองต้องบอกแปดสิบเองเพราะว่าอาจารย์พิเชษฐ์เนี่ยจะอยู่เป็นร้อยอ่า
คุณต้นร้อยยี่สิบ
ทีนี้คนแถวบ้านเขาก็มาเยี่ยม
<laughs>
มาเยี่ยมเขาก็จะหาว่าเราเนี่ยพูดเกินบอกแกไปดูแม่ฉันได้เลย
เออ
อันนี้เรื่องจริงฉันก็ว่า
ตัวอย่างให้เห็นเลยนะ
ไปดูเลยมีมีไล่ๆคนอบตพวกเนี้ยเขาจะมาเยี่ยมแม่เขาจะไปคลำท้องมันจะแข็งอย่างกับลูกมะพร้าวอะ
ตอนที่เป็นนะ
ตอนที่เป็นแล้วหายใจแอดแอดพวกท่านก็เตรียมแล้วเก็บบ้านเก็บช่องเรียบร้อยหมดแล้ว เอาเรื่องจริงนะ
ขึ้นบ้านใหม่เหรอฮะ
เก็บเอาศพไว้ตรงไหนก็ต้องตายแน่ๆเอาอันนี้เรื่องจริงนะคะบอกน้องเลยเก็บตรงนี้ตรงนั้นแม่เราเขายุบว่าหมอบอกว่าไม่เกินเจ็ดวันหรอก
โอ้โห
อันเรื่องจริงลูกสาวฉันยังไปเฝ้าเลยลูกสาวฉันก็มาด้วย
เออ
อยู่ราชบุรีอ่ะ
อ่ะเริ่มเชื่อละเพราะแม่เริ่มดี
เชื่อแหละเชื่อจริงๆบอกเขาปรึกษาน้องสาวชื่อยุ้ยว่าเฮ้ยยุ้ยกูลองซื้อมากินมั้งมันจะดีบอกว่าก็โทรหาคุณติชัยเลย
คราวนี้ตัวเองเจ็บเข่า มีความชื้นหน่อย อืม
อยากได้อาหารเสริมบีมเนี้ยจะต้องทำไง ไม่ต้องทำไงคุณภัทรพร คุณบอกมาเลยว่าคุณจะเอากี่กระปุกฉันบอกเอาซ่องกระปุกแล้วก็กำนันนะเขาเป็นมะเร็งต้มน้ำเลือดเอาไอ้ที่ว่ามะเร็งขั้นสุดท้ายมาอันนึงก็บอกเขาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเงินทำไงคุณพัทรโอ้โหเขาใจดีมากเลยนะคุณทิติชัยนี่
อืม ครับ
สุดยอดเลยแหละ
อ่าสุดยอด
เอาจริงๆเขาสุดยอดนะใจดีเขาบอกเอางี้แล้วกันคุณภัทรพรเดี๋ยวผมส่งไปให้กินก่อนเงินนาทีหลัง
ครับ สีอะไรเขาส่งสีอะไรมาให้
สี่ที่ชมพู
เสร็จแล้วสั่งมา
สั่งมากินได้ สั่งมาถึงวันที่วันที่สิบหก สิบหก สิบหกธันวา
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเนี่ยสิบหกธันวากินได้สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
จ้ะ
ลูกโดนเรือชนที่ระยอง ก็ไปเลยยี่สิบนั้นก็ไปเลยไประยองเลยลืมเอาไปไม่ได้ทีนี้ก็ มันก็เอ๊ะทำไมมันดีขึ้นวะไปเฝ้าลูกไปเดินขึ้นบันดงบันไดเอ๊ะทำไมมันดีขึ้นมันเกิดจากอะไร ก็ไม่ได้สนใจว่ามันเกิดจากอันนี้ใช่ไหมล่ะ
เพราะมันห่วงลูกอยู่
เพราะเป็นห่วงลูกอยู่คนนี้
ใช่ไหมอ่า
ก็โทรไปหาคุณกิติชัยว่าจะเพิ่งเอาตังค์หน้าก็โทรไปบอกเขาก่อนยังไม่ได้โอนไงยังยุ่งอยู่
อ่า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  เออน่ารักมาก
เขาบอกเขาบอกไม่เป็นไรเขาบอกเดี๋ยวฉันเสร็จเรื่องลูกฉันเนี้ยฉันโอนให้เลยเขาบอกงี้ใช่ไหมล่ะคุณกิติชัยบอกไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลให้ลูกหายก่อน ฉันก็วันที่ยี่สิบเก้าฉันก็กลับไปจังหวัดกาญ กลับ ให้ลูกสาวคนนี้อยู่เปลี่ยนกันกลับจังหวัดกาญก็ขับรถเองนะคะขับรถตั้งแต่ระยองไม่ปวดเอ๊ะสงสัยไอ้ไอ้บีมบีมเนี่ยมันคงจะดีฉันก็คิดนะ
ครับ อืม อืม
ก็ไปกลับไปก็ไปทันนี้ยกตะกร้ายามาเลย เอามาเลยมันมีหลายอย่าง
เออ
เอามาเลยเอามา ที่บ้านลูกสาวกินกินต่ออีก กินต่อมาอีกยันวันที่หก เขาก็มีเขาก็มีแข่งไงเต้นฮูลาฮูปที่ที่หมู่บ้าน
ลองของไปแข่งเต้นฮูลาฮูป
ลอง ใช่แล้วเต้นฮูลาฮูปทีนี้ เอ่ออบตบอกโอ้ยพี่วินไม่ต้องหรอกชื่อเล่นชื่อวินใช่ไหมล่ะ
อ่าคุณ
เออพี่วิน
พี่วิน
พี่วินไม่ต้องหรอกเดี๋ยวก็เป็นอีก
เออ
เออก็กินอันเนี้ยก็ดีไม่ได้ต้องลองนะครับว่าก็ไปกับเขาเขาก็มีงานมีงานนี่แหละก็ไปไปเต้นเต้นเต้นฮูลาฮูป
อ่าอ่า
เต้นฮูลาฮูปเอ๊ะทำไมมันไม่ปวด ธรรมดาเต้นฮูลาฮูปมันจะต้องเหวี่ยง
อ่ามันต้องเหวี่ยงตัวอ่า
มันจะต้องใช้เข่าใช่ไหมต้องเต้นเต้นจังหวะอะไรเพลงอะไรออกมาเงี้ย
เต้นยังไงเต้นยังไงตอนเต้น
เต้นฮูลาฮูปมันก็มันก็จะไปอย่างนี้เราจะเอาไปทางนี้เท่าไหร่
อ่า
เราจะเอาไปทางนี้เท่าไหร่ล่ะ
นี่เพื่อให้พิสูจน์ว่ายังยังไม่เจ็บนะ
อ่ะ อันอันนี้ไม่เจ็บเราต้องไปอย่างนี้ห้าสิบมันมีเป็นห่วงห่วงอ่ะเราก็จะไปอย่างนี้ห้าสิบถ้าคือว่า
เออ เออ แล้วทำไมยังไม่เอาออกล่ะ
อันนี้ออกไปหมดแล้วนะ
อ๋อ
อันนี้
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อันนี้ตอนนั้นมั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 นเรียกว่าอ้วนมากอ่ะ เก้าสิบสองกิโลอ่ะ
อืม ก็จาก
นั่งเครื่องบินน่ะนั่งเครื่องบินแบบว่า
อาการที่
เต็มที่อ่ะ
ต้องต้องจองสองที่เลยใช่ไหม
เพื่อนข้างๆหลังเกียรติอ่ะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยววันนี้ดีขึ้นแล้ว
ว่า ดีขึ้นแล้วค่ะ
อาจารย์ครับเอ่อสีสูตรสีชมพู ช่วยอาการข้อเข่าเสื่อมคล้ายๆกับอาการข้ออักเสบ
แน่นอน ใช่ครับใช่ครับอาการปวดนั้นเกิดขึ้นอย่างที่เมื่อกี้เราพูดถึงเกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวของเราหลั่งสารสามตัวนะที่หลักๆเนี่ยสามตัวเยอะไป
ครับ
นะครับสารสามตัวนั้นที่ที่อยู่ในกราฟนี่นะครับก็คือ ที เอ็น เอฟ alpha นะครับ แล้วก็ interleukin หกแล้วก็ interleukin สิบเจ็ด
ครับ
ทั้งสามตัวเนี่ยพอมันหลั่งเยอะไปมันก็โจมตีตัวเราเองโดยเฉพาะยิ่งบริเวณที่ที่เราเสื่อมอยู่นะครับมันก็จะมีอาการอักเสบเกิดขึ้นแล้วก็ปวด
อืม ครับ
พอเรากินสีชมพูไปวันที่สิบห้านะครับเราก็จะพบว่าเมื่อเราเปรียบเทียบกับคนที่กินแป้งซึ่งเป็นสีชมพูอ่อนเนี่ยนะครับ
อืม
กับคนที่กินสีชมพูอย่างที่รายนี้นะฮะ
สูตรสีชมพู
สีชมพูเราก็จะสร้าง ที เอ็น เอฟ อัลฟาในวันที่สิบห้าแค่นั้นเองเปรียบเทียบกันนะครับแล้ว
อืม
ที interleukin หก เกินครึ่งนะครับแล้ว
ครับ
interleukin สิบเจ็ดก็ประมาณครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นมันลดลงชัดเจน
อืม ครับ
เพราะอาการอักเสบมันก็จะหายมันก็จะดีขึ้นนะครับ
อืม
ในระหว่างนี้ มันก็จะมีการสร้างมวลกระดูกอ่อนเกิดขึ้นซึ่งเกิดขึ้นจากคุณสมบัติของ
อืม
มังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกซึ่งเราใส่เข้าไปจะมีคุณสมบัติในการสร้างกระดูกอ่อนซึ่งทำหน้าที่คล้ายฟองน้ำนะฮะ
งาดำ ครับ
ในระหว่างข้อนะซึ่งเมื่อมันมีฟองน้ำเกิดขึ้นก็ดูดซับการขัดกันระหว่างกระดูกสองท่อนเพราะอาการก็จะดีขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม
เราก็จะพบว่า แม้ว่า ปวดมากจนเสื่อมมากจนทั้งต้องเข้าไปผ่าเข่าแล้ว
ครับ
ต้องใส่ข้อข้อเข่าเทียมแล้ว หลายๆคนก็ไม่จำเป็นต้องผ่าจากไข่เข่าเทียมนะเราเราก็มีประสบการณ์จากตรงนั้น
อืม ครับ
คือไม่ต้องไปใส่เข่าเทียม
อืมฮึ
นะฮะก็ด้วยสาเหตุที่ตรงนี้นี่เองนะครับ
ครับ
แต่ก็อยากจะเรียนว่าอย่างนี้นะครับ สำหรับคนที่ใช้แล้วอาการดีขึ้นนะฮะ
อืม
ให้ถอย นะฮะ
ครับ
อาการดีขึ้นแล้วก็
พอไม่เจ็บอ่ะ
พอไม่เจ็บอาการอักเสบดีขึ้นเราก็ต้องการสร้างมวลกระดูกต่อ
อืม ครับ
เรามีผลิตภัณฑ์ที่สร้างมวลกระดูกต่อโดยมิโดยที่ไม่ไป ลดอาการอักเสบแต่ตรงกันข้ามไปสร้างภูมิต้านทาน
ครับ
นั่นก็คือจากชมพูเป็นเปลี่ยนเป็นสีเขียวซะนะฮะ
อืม
สีเขียวก็จะสร้างภูมิต้านทานให้กับเรารวมทั้งสร้างมวลกระดูกอ่อนต่อไปด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้ตามมาก็คือภูมิคุ้มกันที่มากขึ้นที่แข็งแรงขึ้น
แข็งแรงขึ้นด้วย เปลี่ยนสูตรสีเขียวหรือยังครับ
อ๋อยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่า แม่น่ะจะเปลี่ยนแม่เป็นเป็นซี่เรื่อง
อ๋อเปลี่ยนของคุณแม่
เพราะว่าคุณแม่นะครับลามไปต้มน้ำเรื่อง ก็จะเปลี่ยนของคุณแม่เป็นซี่เรื่องแล้วก็จะเอาของคุณแม่ที่ซี่เขี้ยวที่เหลืออยู่น่ะ
อ๋อ มากิน
เอามากินแทน
อ่าถูกต้องถูกต้องนะฮะ
เพราะว่าคุณแม่เขาก็ไม่มีรายได้อะไรน้องสาวที่เลี้ยงแม่ก็ไม่มีรายได้คือว่าเนี่ยวันนี้เอาซี่เรื่องไปเพื่อเอาไปให้คุณแม่กิน
ครับครับ
แล้วเราก็จะไปเอาอันที่เหลือนะซ่องกระปุกเอามากินเอง
อ่า
คิดไว้แล้ว
ผลบุญของการเป็นลูกกตัญญูจะส่งผลให้คุณแข็งแรงขึ้นด้วย
โอ้ขอบคุณค่ะและ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ